สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุภูทุกคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮากำมาเตรียมของเนาะพี่น้องเตรียมของที่เฮาสิขายเห็นแล้วพี่น้องเตรียมของ
เออ นี่เด็กกับไพ่เพิ่น
ตอนนี้มากับสาวนกหน่อยพี่น้องให้สาวนกหน่อยเอาของลงมาซอยพี่น้องเขาป้าของไว้นี่บ่เสียติเนาะ ฝากไว้ก็แล้วนี่แหละฝากไว้ก็ขังหาน แดดอันนี้พี่น้องป๊าดแดดแดด
สบายดีเด้อ
แดดแล้วนก ของเฮาบ่หลายดอกพี่น้องเฮาแบบมาขายบ่หลายเฮาลงทุนบ่หลายเนาะเฮามาลองเบิ่งขายหน่อยหนึ่ง แดดอันนี้ป๊าดคนกะ รู้สึกว่าร้านขายของหันหลายหลายพี่น้องแต่ว่าคนย่างหันบ่หลายปานใดถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะว่าเออสิได้ขายอยู่บ่เนาะ เฮาต้องหาผ้าผ้ามามุงแล้วเนาะร้านเฮามันมันแดดแห้ง แดดเกินพี่น้องแดดแดด โอเคอยู่บ่
เดี๋ยว เอาเฮ็ดดีๆก็งามเดี๋ยวสิเฮ็ดเดี๋ยวสิสอนจัดร้าน
แดดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวจะสอน
มีแค่น้ำสองแพ็คอันนี้เป๊ปซี่แพ็คหนึ่งแล้วก็เบียร์ สองแก๊สเนาะพี่น้องที่เฮาเอามาขาย เท่านี้เอง
เดี๋ยวสิสอนวิธีขายว้าว
ว้าว เออเอาดูนะลูกค้านี่เนาะ
อ้าวการเป็นแม่ค้าเราต้องเอิ้นเสียงดังๆ
โอ้
แรกๆคันขายของอยู่ไทยหั้นอู้รู้สึกว่าเราอายอายแบบ
แม่นบ่
อายแบบว่าเราบ่เคยเฮ็ดเลยซะ
โอ้
ซั่นก็เอาของไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาของไว้นี่ก่อนเนาะบ่เสียหรอกเนาะฝากไว้กับเพิ่นเนาะ
เอาลงไว้ในในนี่ก่อน
เออ
เมื่อน่ะเด้
บ่ยากดอก
บ่บ่มื้อแลงมาขายของเออมาซื้อของซอยป่าหน่อยเด้อ มีหลายอย่างเด้อ
บ่ยากดอกเขาเอิ้นเอาโลดนะดูขาไปหาน้ำเอาโลดนะ เขาเขาเต้นน้ำเรืองน้ำบงอยู่เขาก็ไปดำเอิ้นมาซื้อ
เนาะ
เออ
แรกมาใส่จ้ะ
แม่น
เนาะ
เออเอาป้ามันนี่ก่อน ข่อยว่านี่
ป้าป้าสิรักเอา
แค่คนเขาเองกับเบิร์ดเนี่ยนะของนะเบียร์แก๊สหนึ่งสองแก๊สนี่เนาะ
เดี๋ยวคนหูจักเขามาซื้อๆเรียกแก๊สสองแก๊สแต่ว่า
แมนแมน หูจักไผก็เอิญมาซื้ออะ
เป็นไหมค่ะต้องยิ้มเก่งๆเด้อเข้าใจปะ
นางเอกก็นะ
นะ
เป็นด้วยค่ะต้องยิ้มเก่ง
นางเอกถ้าบ่ยิ้มนี่ก็บ่มีเสน่ห์บ่ลำเรื่อง
ยิ้มเก่งๆ
ๆแมนแมนแมน
ต้องเอาแขวมันใส่จักสามเหลี่ยมพุ่นมันเงื้องับเงื้องับ
อ๋อ แล้วก็ขายคือกันเนาะจะขายยังเนี่ย
หลายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเนาะพี่น้องใครสนใจมาซื้อซอยเนี่ยเด้อพี่น้อง
มาซอยเด้อพี่น้องเด้อให้มันดังเด้อไม่ได้ที่บ่ละ
ในเวทีหมอลำเนาะพี่น้องอุ้ยลมคือแห้งแท้
เฮ้ยเสมอ
ฝากหน่อยเด้อ
มาจังซั่นมาจังซี่แล้วย่อซอยแน่นะ
เอามามามาเดี๋ยวสิเอาใส่
มาถือกล่องโฟมเดี๋ยวมันปลิว
ต้องย่อตรงแยกมันคืออะไร
อ่ะนกซื้อกล่องกันนะ
ย่อซอยแน่
จะว่าไปขาย หานเขาวิวดีขนาดได้ในปี
คิวดีบ่
เอาแนมไปก็ฟังนะ แนมไปฟังนั้นเห็นเพื่อนเขาเสยเฮ้ยปี <laughs> เนาะ
เห็นมึงเคยเนาะ
เออผู้
ผักเลย
เห็นเพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนก่อนเสย
โอ้ ลงโค้งห้าสิบปิวอะ
มัดตี้มัดใส่หันนี่นี่นี่เสือกนี่ เสือกค่ะ อันเดะ
ยังเหลือโตตัวนี้เดี๋ยวมือแรงคอยจัดการเนาะบัดเฮามาขายเฮาจังสิจัดการเนาะ
อันนั้นโตผ้าบ่
เออตัวเฮาแต่ว่าตอนนี้เฮาบ่ทันได้ขายดอกพี่น้องเดี๋ยวถ่าแรงๆพุ่นแหละเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนนะมันมีแต่คนขายคนซื้อบ่มี ปะเดี๋ยวเฮาสิได้เดินทางกลับเมื่อบ้านเฮา
ไปกิน ไปกินข้าวปุ้นบ่
ขอบคุณมีแล้ว
ไม่ละบ่
ตอนนี้ ตอนนี้ครู่จอยกับมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง
เอื่อยกับมาเนาะพี่นิวัฒน์กับมาเนาะสวัสดีค่ะ
ให้ข่อยตำหรือสิตำเองมา อยากตีนกา
<laughs> ลูกค้าสองคนแม่นว่าลูกค้าเลย อ่ะเดี๋ยวคอยสิตำ
ไปสิตาม
คอยสิตำ พี่น้องและตอนนี้เขาก็มีออเดอร์สามโคกเนาะพี่น้องเขาไปหาลูกค้ามาลูกค้าสั่งมาแต่พูด
โอ้แสดงว่าไปรอเอาลูกค้านี่
ไปรอถามว่าไผสิเอาตำบักหุ่งบ่
นี่เราตำหงว่าสามขกไข่บ่มีบ่
เขาเขาบ่ฝาก
เขาบ่ฝาก แต่เขาฝากเงินมาหลายนะเขา
เออ เขาบ่ฝากเงินมา
เขาต้องใส่เงินเป็น
ใส่เงินนั้นเป็นนะเวียง
เออใส่เงินมันเป็น
อ่า
นะ เอาไข่น้ำมาไข่น้ำ เนาะ ไปฝากเงินมา
โอ้ย
มันจะโทษเท่าไหร่
ตุย จันโทสองโคก
มามาจันโทษหัน
เอาจันโทโคกหนึ่งจันโทหัน
จันโทษฝากเงินมาเท่าไหร่
หาสิบไปหาสิบ
จัดไป จัดไป
เอาไข่ให้มันน้ำเหรอ
เออไข่น้ำไปโลด เนาะ เอาไข่ไข่ขายจังได้นะเกจอย
หน่วยสี่พัน
สามหน่วยเท่าไหร่
ตามหน่อยสิบได้บ่เกิดใจ
อย่าเผาต่อนะเขาประเดิมอยู่นี่เขากับเปิดเริ่มอยู่แล้วหัน
หมูเผาต่อประเดิมโดดเอาเต็มก่อน
เอา ถุงได้ถุงได้ใส่ ทุงหน่อยมีแต่บ่ทุงหน่อย
ถุงหน่อย
บ่มี
เอาสิใส่ใส่ใส่ไปให้เขาใส่จานบอก
เดี๋ยวใส่จานนี่ ที่ถือไปจังไรเฮ้ย ถือใส่จังสี่นี่แหละ บ่นะว่าตำหุ่งนะได้จ้ะ ใส่เนี้ยจาน อันนั้น เย้
ฮะ ฮะ
ตำหุ่งให้สิใส่จังไง เฮากะต้องซื้อครกมาเลย
หกไปหน่อยยังเป็น
อ่าซื้อครกไปเลยจะซื้อกลับมา ใช้จานในกระดาษได้ น้ำมันให้ได้จ้ะ น้ำมันยังเอาใส่นี่
น้ำมันเหี่ยบ่
บ่เหี่ย
เนี่ยมันเคยจะแบบนั้นเนาะ
ปีถุงเขาเราก็มี
เอานี่เด้ตรงเอา
เออทุ่งข่อยเอามาแต่ว่า
ใส่นี่
ถุงอยู่เฮือนบ่ได้เอาบ่ได้เอาถุงมา
เอาปลาแดกข้าวต้มเองเนี่ยแหละ
ค่ะห้าพักเอาเองก็ได้ฮะ
ปัด
มาตั้งไว้แน่
<laughs> ผักบงอยู่หันเด้อเวียง
พี่ดูค่ะห้าพักเอาเองก็ได้
แม่นบ่ พวกพวกมึงบ่แม่นลูกค้าติพวกมึงเป็นแม่ค้าคือกัน
เขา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 เด้เขาฝากเขาเขามาซื้อเขามาซื้อนะเขาหายเงินมาแล้ว เอาเงินก่อนอีกแล้วมาขอนะ <laughs> ประเดิม
ปลาแดกหอมมันดี
บ่ได้เอามาสามบาทสิเอาหั่นแหละ
ไข่ไข่จะเอาออกใส่เนี่ยบ่นี่นะ
เออเพิ่นเตรียมใบไว้แล้ว
แม่นแม่นไข่ก็จะเอาออก
ให้ก็เอา
ฮัลโหล
มีแต่แม่ค้าเนาะอยู่นี่
แต่แม่ค้าบ่ได้แม่นลูกค้าเด้อ
เปิดลำโพงตี
เอาซื้อน้ำแข็งมาใส่นี่เนาะ
น้ำตาลปี๊บบ่เอามา
ฮะ
น้ำตาลปี๊บมาเนาะน้ำตาลบ่สนิทบ่มา
เออเอามาหน่อยเด้อ
บัดเมื่อเอาน่ะสิเอามานำ
ฮัลโหลนี่ใส่ไว้นี่เด้อ หกบ่อันนั้น
สากว่า
สากกับ
เราถ่ายคลิปอยู่
สากกับทับทิ
อยู่วัดเถอะ
เราถ่ายคลิปอยู่อยู่อยู่วัดนี่ละ
พากันซอยกันจัดร้านพี่น้อง สิบพันเขาใหายลายวะวะซ้ำนี่เนาะ สิบ เศร้าแม่นบ่เอ่ยจอย
ตามโคกเดียวได้บ่
พวกเดียวแต่ว่า สามสิบ
อืม โคกแรกแห่งมันพี่น้องเอ้ย
พวกแรกแหกมา
โคกแรกแห่งมัน
เออแต่ว่าหน่อย
เขาเดาบวงมาเนาะ ขอซีมหน่อยเด้อ
โดย
<laughs> ก็เราจะถึงมาเอา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
พักเอาใส่อีกแม่ พักเอาใส่ทุ่งเดียวกันก็ได้ใส่ของเฮากับใส่
สบายดี
เออเอาทำเอาเอาแต่หายมาจันโทกัน
เทสว่ะ
มาหมู่บ้านหมู่บ้าน โดย หมู่บ้าน
เฮ็ดโพดบ่
บ่เผ็ดโผดนะแบบ รสชาติแบบติดหวานหน่อยหนึ่งแต่ว่าเขาสิมักอยู่บ่ติดหวานหน่อยหนึ่ง
สมๆบานๆเข้ามา
สมๆหวานๆบ่
โดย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 
มาเดี๋ยวสิ
ลูกซอยชิมนะ
เดี๋ยวไป
อีหนูครีมนั้นมันซีมนะมันกินโลด อีหนูครีมนะ คุณนะเห็นบอก
มันบ่ได้ซี
แซ่บ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บ่ได้ไปบอกว่าบ่ได้ไปโดดท่าแล้ว
พ่อบอก
สมาลบเถอะอันนี้
ลบมันดีที่คนโต
ฝนสิตกนี่เนาะ
แต่ว่าคนตก
มาที่ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยผมทางมันเหมือดผม
อะไรมันขึ้นมาเลย
โอ้ยมันลบเออฝนสิตกทำบุญนะคะมาจาก เอ้ยดมดม ดมมาดี อืม
จะจำไปแล้ว
พอดีนั่งเมืองแคมเซ่เลย
เออหาสิบ
ใครเขาจะหน่วย
ไข่ ไข่เอาเท่าไหร่เอาสิบเอาสิบเรือเช้า ทอนเจ้าหกทอนเจ้าหกทอนเจ้าหก
หนู หนูเขาสั่งแต่ตำหุ่งนะเขาไม่ได้สั่งไข่
เอากับเจ้าแถม
ทอนเจ้าหกแถมเขาก็เอาเออข้าสันกะทอนสามสิบค่ะเขาบ่ได้สั่ง
แถม
โอ้ยบ่ได้เอาไปเลยดู
แมน
เอามันเอา
ใส่เงินให้เป็น
เอาเด้อเอาเด้อเด้อ ไปฟ้องจะโทษเด้อทอดเท่าไหร่ไข่ไข่สิบ
เอาที่ขาคอมัน ทอนเช่าหกเช่าชื่อเช่าสี่ ค่ะ
บอกเขาไข่จังหน่วย
ทอนเช้าแปด
เขาไข่จังหน่วยเขาไข่สามเหรอ
สามสอง
สิบสองสิบสองเหรอมันซาสองซาสองทอดเท่าไหร่สองซาแปด
เออเช้าแปดพัน
ซาแปด ซาแปดเนาะ
โอ้มีขายยังไงเงินมาทันคัก
<laughs> มันไม่ได้ขายของถึงเขากะเนาะบ่ได้ปันไดเห็นนะวะ
ทอนซาแปด อาซื้อของจันโทษ สามพันเนาะ
มันไปยังหนอของโมเขาเองเนาะ
ของไอ้ดอนเอาอยู่แต่ว่าไข่เอาบอก
ใส่บ่ได้เอาของอาจารย์นอนนะ
ของอาจารย์ของอาจารย์ตื่นเนาะทอดเท่าไหร่ทอดแปดสิบ
เออฉันนี่ว่าเงินหันเดียว
แปดสิบเนาะ ปะ
รอบรถใช้ของไหนอะไร
ได้เท่าไหร่ได้ เศร้าไป
ตำหุงเขานี่ยังอีกค่ะจานหนึ่งนะคะ
ของไผ่
ตัวนี้เช้าตัวนี้สิบสามสิบ
ต้นน่ะเศร้าก็สิบ
กับสี่สิบสองสี่สิบสอง
สี่สิบสองเออมันอาจจังได้เอาปะ ไปสอนเขา
ซื้อน้ำแข็งมานี่เด้อบัดนี้เด้อ
เอาสู้เธอ นั่งดีๆเด้อตำหุงหวดดัง
เออไป ตอนนี้เขาก็เอาตำมะฮุงมาเสิร์ฟเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เนาะมีคนสั่งเนาะพี่น้องไข่นก ปีใหม่สิพยายามเบาเสียงดังก็เด้อพี่น้องบางที่แบบว่าญาติมันติดลิขสิทธิ์นะเพราะว่า เขาจะเปิดเพลงเนาะพี่น้อง อย่าลืมเคยเด้อหนึ่ง
เงินทอนเดี๋ยวใหม่น้ำเฮาเนาะ
เออเดี๋ยวเงินทอนเดี๋ยวคอยเอามาให้เขาเจ้าน้ำล้างก็ได้ บุญอยู่แถวลาวก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องผู้บ่าวก็หลายหลายผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าก็สิกินเบียร์ ร้านเฮาอยู่พูนเนาะพี่น้องเฮาตั้งร้าน ร้านขายของข้างๆก็หลายเลยพี่น้อง หากรู้สึกว่าล่มๆมื้อนี้ แล้วก็อันนี้ ปีใหม่ตั้งร้านอยู่ข้าง ลำเลืองเนาะพี่น้องลำเลือง ลำเลืองเพชรโศกไส้เนาะพี่น้องลำเลืองเขาเจ้ากำลังตั้งพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งน้ำเหลืองก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง เพิ่นกำลังตั้งน้ำเหลืองพี่น้อง เพชรเพชรโศกไส้เนาะ บ่เคยบ่เคยฟังลำเลืองเพชรโศกไส้จักเทื่อพี่น้องมื้อแลงนี่แหละเนาะเฮาสิได้ฟังลำเลืองเพชรโศกไส้เพราะว่า ตั้งฮ้านอยู่ข้างๆลำเลืองเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่วัดบ้านนะคะ มีเทิงลำเลืองมีทั้งลำบงเนาะพี่น้องแต่ว่าลำบงเพิ่นสิอยู่ข้างนั้นเด้อพี่น้องอยู่ข้างนั้นลำเลืองอยู่ข้างนี้เนาะ พี่ใหม่รู้สึกว่าร้านขายของหันหลายหลายพี่น้องหลายกว่าคนซื้ออีก คนขายหันเนาะคนขายหันหลายกว่าคนซื้อเนาะพี่น้อง หรือว่าอาจสิบ่ทันได้ฮอดเวลาเขาเจ้ามา อาจสิเป็นแบบมื้อแลงพุ่นล่ะพี่น้องเขาเจ้าจั่งสิได้มาเนาะ
ถ่ายอยู่ดีเด้อไอจีเด้อ เมาเนาะเมาเนาะ โอ้บ่ต้องจัดได้
แวะซื้อไอติมเนาะพี่น้อง ติมกะแลม ลมอันนี้เนาะนกเนาะ ขอบใจคือกัน
ซ้ำกันไว้ว่ามีตัวน้อยได้
<laughs> ตัวได้ได้ <laughs> คนหลายอยู่ค่ะส่วนหลายหันขายของหลายกว่าคน
บ้านเฮาหันถือกฎหมายนะ
อืมอยู่ไทยผิดกฎหมายบ่
ผมไม่เคยเรียนนะเสือมือแรงแล้วบ่
อยากสัตว์ปรุงเปล่าหลายกว่า
ตัดมือแดงหรือมือไหน
มื้อแลง
นี่เศร้าแต่ว่า
เอาว่าสิสักให้
งานที่เวียงค่ะ
อยากซาผมเหรออยากยืดผมมันงามแบบ
เอาเฮ็ดแล้วบุญ
<laughs> และก็ตัดภาพมาอีกที่หนึ่งพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ ตั้งฮ้านลำเรื่องเรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเพชรโชคชัยเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วบ่เบิดพี่น้องแต่ว่าก็ใกล้สิแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงแลงพี่น้องสิห้าโมงนั่นแหละสี่โมงกว่าๆใกล้สิห้าโมงแล้วเพิ่นก็ตั้งฮ้าน เรียบร้อยพี่น้องตั้งฮ้านใกล้สิเรียบร้อย <laughs> ใกล้สิ ไลฟ์สดไลฟ์สด <laughs> เพชรโศกไส้ เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นจ้างมาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ บ่ลอด บ่ลอด อันนี้เพิ่นจ้างมาบ่เท่าไหร่
จ้างจ้างอีละ
เท่าไหร่ก่อค่าจ้าง
สหราช
ยี่สิบห้าล้านอ๋อ
ว่าสหาดอกว่าสหก
<laughs> เพิ่นเพิ่นจ้างมาเนาะพี่น้อง อ่ายี่สิบห้าล้านเนาะยี่สิบห้าล้าน ก็สิประมาณ หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่สี่หมื่นเนาะพี่น้องประมาณสี่หมื่น หรือว่าอาจสิสี่หมื่นนิดๆเนาะต่อหนึ่งคืนเนาะพี่น้องลำเรื่องเพชรโชคชัยเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะสิถ่ายบรรยากาศ ในการลำของเพิ่นให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังจัดร้าน คืนละยี่สิบห้าล้านหรือว่าประมาณสี่หมื่นหรือว่าสี่หมื่นนิดๆเนาะพี่น้องก็สิราคาประมาณนี้เนาะถ้าเป็นเงินบาท รู้สึกแบบโอ้ยร้านขายของหลายหลายพี่น้องเพิ่นขายลูกชิ้นขายไข่หลายหลาย วงบักอีเต้าก็หลายหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งเบื้อง ที่เพิ่นสิตั้งลำวงเนาะพี่น้องลำวงกะ ลำวงกะใหญ่ <laughs> ลำวงกะใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เห็นรถเพิ่นหั้นนะเห็นรถลำวงเข้ามาจนสิเข้ามาบ่ได้เนาะพี่น้องทางเข้าวัดมันแคบหลายหั้นนะ นี่ก็น่าสิเป็นอันนี้ รถลำวงคือกันเนาะพี่น้องรถลำวงหามีสองคันมีรถโต๊ะตั้งแน่แล้วก็มีรถอันนี้ ฮ้านเพิ่นแน่เนาะพี่น้องรถรถฮ้านรถ โต๊ะตั้ง แบบว่าแคบแคบพี่น้องมันจนสิเข้าบ่ได้ จนเขาเจ้าต้องแบบว่าย้ายฮ้านย้ายหยังหั้นนะรถมันใหญ่ทางแคบ โอ้จะขายอยู่นี่บ่ ชีวิตอยู่บ่นี่บ่ส่งชีวิต บ่ส่งชีวิต
ไม่บิดเหรอไม่ล้มไม่ล้มเหรอ
บ่มีต้องเอาออก ข้างนี้เพิ่นกำลังสิตั้งลำวงเนาะพี่น้องลำวง กำลังสิเริ่มตั้งพี่น้อง เพราะรถจนสิเข้ามาบ่ได้นะความมันอันนี้ ความมาทางแคบเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังตั้งเนาะบ่แน่ใจว่าเป็นวงอีหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อแลงผู้ใดเนาะถ้าเพิ่นตั้งแล้ว เฮาจังสิได้อ่านชื่อวง วงลำเรื่องว่าวงอีหยังเนาะพี่น้องมาเสพ และเพิ่นแต่ว่า เบียร์หาคือสิแพงเนาะพี่น้องเบียร์ที่เพิ่นสิเอามาขายอยู่ในลำบงหาแพงแพงได้ แพงกว่าปกติหลายเท่าอยู่หรอกพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นตั้ง ถ้าไผอยู่ใกล้ก็มาเล่นบุญบานนะคะไดเด้อพี่น้องมาเล่น มาฟังลำเรื่องเนาะพี่น้องมาเต้นรำวงเนาะ บุญบานนะคะเป็นบุญอ่า แรกๆของแถวนี่เนาะพี่น้องเพิ่นจัดขึ้นแบบช่วงแรกๆเลยบ่ทันได้มีไผจัดเนาะแถวนี้มีแต่บุญนะคะจัดขึ้นก่อนหมู่ก่อนกอง ลมอยู่บ่เด้ เพิ่นสิบ่ได้ม้างฮ้านบ่แนวนี้พี่น้องแบบ รถติดเลยพี่น้องขับทางแคบโพด ตอนนี้ก็ยามแลงเนาะพี่น้องแล้วก็สิได้ ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเพราะว่าเฮาก็ อันนี้ ขายมีแต่คนมีแต่เอื้อยมีแต่น้องพี่น้องมาซื้อซอย
แต่คนเจะคล้าของมาซื้อ
มีแต่เจ้าของมาซื้อซอยมีแต่คนหูจักเนาะ
แต่พี่แต่น้องมาซื้อ
แต่พี่แต่น้องบางอย่างนี่ก็บ่าวซุกพี่น้องบ่าวซุกบ่าวเอมาซื้อซอย ข้างหลังก็มีเอื้อยเนาะพี่น้องมาซื้อซอยแล้วก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะอย่า ถ้าติดตามตอนต่อไปว่าเฮาสิได้กำไรเท่าไหร่เนาะพี่น้องหรือว่าสิจังไรเนาะเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย